มาหนีมาหยัง
อยากมา รับใช้พี่จอนนี่แหละครับ
รับใส่เรื่องหยังเนาะ
ยังไม่
ติดคุกเหรอเคยบ่
บัวบ่เคยจากเสียครับ
แม่นบ่มีลูกมีเมียหรอบ่ลูกเมียฮู้บ่ฮะ
บัวครับ หาเอาอยู่มันได้ครับ
สวัสดีครับ ลุกยืนเนี่ย ลุกยืนไว้อยู่บ่นี่ เออบ่ยืน <laughs> เอาขออยากสัมผัสเนี่ยมีบัตรบ่เอาบัตรให้เบิ่งเนี่ยมาได้ใส่ไอ้
มี อยู่ครับ
ฮะ
มาแต่ทั้งอำเภอสว่างแดนดินหมดแล้วครับผม
ยืนมันแดดบ่แม่นหยังดอกข่อยบ่หยังข่อยเจ็บแอว มาแต่อำเภอสว่างแดนดิน
มีคน เอาบัตรไปเนาะบนเนาะ อยู่นี่ หาเบิ่งกระเป๋าก่อนครับ อ๋อ เนี่ยไปทางใดนมบัน
ซื้อหน้าหยังนี่ครับ
นายสัตยุทธตลิศรีครับผม
นายอะไรนะ
นายสัตยุทธตลิศรีครับผม
บ้านเลขที่
158ครับ158ครับ
158หมู่
หมู่หนึ่ง
1ตำบลแนมกล้องให้ผมนะแนมกล้องให้นะตำบลหยัง
บรรทัด ตำบลธาตุทองครับ
บ้านท่าตำบลท่าทองอำเภอ
อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
มาหนีมาหยัง
อยากมา รับใช้พี่จอนนี่แหละครับ
รับใส่เรื่องหยังเนาะ
ยังไม่พี่จอนนี่ช่วยครับ
ซอยอีหยังเหรอทีนี้
เรื่องความ ยากจนเนี่ยครับทุกข์ยากลำบากนะว่าเป็นคนดีบ่มีไผอยากช่วยเหลือครับ
โอ้ อะไรกันนะ
ว่าเป็นคนดีบ่อยากมีไผช่วยเหลือปานใดแล้วครับ
เป็นคนดีบ่มีอยากมีไผซอยเหลือปานใดมันหมายความว่าไง มายืนเนี่ยมาผีมันฮ้อนแดดจังว่าแดดมันส่อง
เขา บ่เห็นคุณค่าความดีของคนดีครับ
ฮะ อะไรกันนะ
เขาบ่เห็นคุณค่าความดีของคนดีครับ
มาหนีที่ล่ะเสมาพี่ยางมาหนีคนก็มาคุยกันพี่ยังว่ามันแดดมันส่อง
ก็
มาพี่มายืนพี่ แดด
บัตรประชาชนเฮียแล้ว
กินข้าวมาแล้วกินข้าวมาแล้วบ่นี่ ฮะ
เขาแรงบ่ครับ
กินข้าวเที่ยงมาแล้วยังข้าวเนี่ยกินไม่ตลอดแต่เช้านี่ บ่คันบ่ได้กินสิไปให้เด็กน้อยไปเอามาให้กิน
บ่กินครับผม
บ่
ครับ
นั่งรถมาแต่กรุงเทพหรือมาแต่สกล
มาแต่ จังหวัดสกลหมดแล้วครับ
โอ้มาแต่เช้าเลยบ่หรือมาแต่หมู่บ้าน มาแต่จักมื้อแล้วออกจากบ้านนี่
มาแต่เมื่อวานนี่ครับลงทางครับ
หลงทางไปไส
อ้อมไปอ้อมมาอยู่แถวๆอำเภอพิบูลมังสาหารนี่แหละครับ
อ้อมโดยวิธีการเดินหรือวิธีการนั่งรถ
จะ นั่งรถนี่แหละครับผม
ไปลงใส่แล้วจะมาอ้อม
แถวๆอำเภอพิบูลมังสาหารนี่แหละครับอ้อมไปอ้อมมาอยู่แถวๆนี่แหละครับ
แล้วมาจังซี่ได้โดยวิธีใดนี่ มีคนมาส่งบ่หรือย่างมา
ให้ รถ สามล้อเขาเจ้าเขามาส่งครับข้างในครับผม
เขามาส่ง เมื่อคืนนอนอยู่ไสเมื่อคืน นอนในรถทัวร์บ่เรื่องไหน
อยู่แถวแถวบุญทลิกนี่ครับผม
คือได้ไปฮอดบุญทลิก
ลงทางครับนี่นอนอยู่
ปลายทางเจ้าสิไปไสไอ้
มารับใช้พี่จอนนี่แหละครับ
มารับใส่พี่จอนนี่เนาะ
ครับผม
โอ้ยผมบ่ยากเด้อบ่ต้องให้มารับส่งรับใส่ดอกผมบ่แม่นถือผู้ต้องสิมีรับใส่เพิ่นนั่น
เพิ่น ลูกพี่ให้เฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดครับ เฮ็ดหยังก็สิเฮ็ด
เคยเฮ็ดเวียกมาอยู่บ่นี่
เคยอยู่ครับ
เคยต้องประวัติบ่
ประวัติแบบใดครับ
ติดคุกเหรอเคยบ่
บ่เคยจักเที่ยครับ
แม่นบ่มีลูกมีเมียหรอบ่ลูกเมียฮู้บ่ฮะ
บ่ครับ หาเอาอยู่บ่ได้ครับ
แล้วพ่อแม่ฮู้อยู่บ่ว่ามานี่ แนมกล้องให้พ่อแม่เห็นนำเพิ่นฮู้อยู่บ่ว่ามานี่ให้เพิ่นบ่ได้ห่วง
รู้จักอยู่ครับ
ฮะบอกเพิ่นว่าจั่งได
บ่ได้บอกแล้วครับว่าสิมาอยู่นำพี่จอนนี่ก็มาเลยครับ
คิดว่าผมสิรับอยู่บ่
ผมก็บ่รู้ครับ
เอาเข้าใจเนาะหลักการผมเนี่ยบ่ถิ่มดอกมาฮอดแล้วก็เดี๋ยวให้แต่งพระเขาให้กินเนาะ
ครับ
เรื่องงานเอาไว้ที่หลังได้เบื้องต้นเจ้ามาไกลข้อยก็เป็นห่วง เนาะซื้อเล่นซื้อหยัง
โซครับ
โส
ชื่อจริงสัตยุทธตลีศรีครับ
เข้าใจพี่น้องเฮา
ผมว่าอยากมาแต่โดนแล้วล่ะครับมันบ่มีเงินค่ารถมาครับ
ได้ค่ารถมาหลายปานใดล่ะ
มาบ่ได้ ได้มาอยู่วัง 2-3 พันนี่แหละครับ
เขาก็เช้ายังบ่ได้กินข้าวเที่ยงยังบ่ได้กินว่าติ
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงกินแล้วครับข้าวแลงบ่กินครับ
ข้าวเที่ยงแลงก็เดี๋ยวยังกินอยู่นี่เดี๋ยวแต่งพาข้าวให้กินเนาะ
ครับ
ผมก็ ง่ายๆได้เด้อ ก็เข้าใจดอกว่า ฮักแพงผมชื่นชม
ฮักแพงอยู่ครับ
ติดตามก็เลยอยากมาอยู่นำเนาะแต่ก็
แพง ในค่ายครับ
คันเรื่องงานเนี่ยบ่มี นะบ่ได้ว่าในอัตราการจ้างงานว่างานเนาะ
มีงานหยังก็เฮ็ดเบิดครับ
การนั่นละอยู่ได้ก็อยู่อยู่บ่ได้ก็ไปโดยวิธีการของผมเข้าใจบ่
ครับ ครับผม
เพราะว่ามันก็บ่ได้มีงานในตำแหน่งที่จะรองรับเป็นพนักงานเงินเดือนอีหยังแต่คันอยู่ผมก็มีน้ำใจเบิดละให้ทุกคน
ครับ ครับผม
ให้เบิดนั่นล่ะบ่ถิ่มบ่ปาดอก ก็ขออนุญาตถ่ายคลิปเป็นหลักฐานไปเด้อหาเทื่อเจ้ามาก่อเหตุอย่างนี้ในทงหน้าข่อยก็สิได้เอาคลิปนี้ไว้เป็นหลักฐาน
ครับผม ครับ
ว่านายสัตยุทธตลีศรีเนาะ
ครับ
เจ้าเขามาเพราะว่าข่อยบ่ได้ประกาศเอิ้นเขามาเนาะ เข้าใจได้เนาะ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้เฮ็ดเวียกหยังเป็นอยู่บ่นี่ ตัดหญ้าตัดยุงเป็นอยู่บ่
ก็บ่ค่อยได้ตัดปานใดครับ
เฮ็ดหยังสั่นเฮ็ดเวียกหยังเป็นสั่นสิรับใส่นี่เฮ็ดหยังเป็น กินเหล้าเป็นหมู่บ่จังได
บ่ค่อยกินเหล้าปานใดครับ
บ่ ถนัดแนวใดกับงานไร่งานนางานสวนนี่
เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยูให้พรวนดิน ดอกไม้ให้ก็ได้ครับมันมี
เอาแล้วเอ้าเจ้าก็เก่งอยู่นี่ว่าเอาแต่บ่เคยตัดหญ้าแม่นบ่
ครับ บ้านผมบ่มี
บ่มีเครื่องอ๋อเข้าใจ
มีอยู่แต่ว่าอยู่เรือนหลังอื่นเขาครับผม บ้านผมบ่มีครับมันเป็นคนจนอีหลีครับ
เอาย่างมาพี่แดดแดดแทนมาพี่มาพี่ ฮ้อน เอากระสันเอาเป็นว่ามื้อนี้เดี๋ยวนอนเดี๋ยวหาให้ลูกน้องแต่งมานอนให้เนาะ มื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่
ครับผม
นะเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำ นะนั่งอยู่นี่เดี๋ยวสิบอกว่า เดี๋ยวให้ไอ้ดอนมาบอกว่าให้เฮ็ดหยังจังไหน
ครับผม
เดี๋ยวเอาข้าวแลงยังกินข้าวแลงนำกัน
ครับ
นะมาฮอดแล้วก็บ่ถิ่มบ่ปะ
ครับ
ส่วนเรื่องอนาคตค่อยว่ากัน
ครับผม
ข่อยก็บ่จักดอกว่าเจ้ามาส่งใดเนาะ แต่ก็อย่างน้อยข่อยก็ได้มีหลักฐาน
มาแต่ ทั้งอำเภอสว่างแดนดินพุ่นแล้วครับ
เจ้าละ พอ ฮะ
อำเภอสว่างแดนดินพุ่นแล้วครับ
โอเค ก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าล่ะอันนี้ครับ
ไอ้คือสิเคยไปอยู่เนาะครับเนาะ
เคยไปอยู่ไอ้เคยไปก็เป็นกำลังใจพี่น้องเฮาครับนี่แหละครับก็คือ
ครับ ผมดีใจอยู่ครับผมเคยไป
เรื่องราวของชีวิตครับก็ถ่ายไว้เป็นหลักฐานหาเทื่อมีหยังเกิดขึ้นก็พอได้มีคลิปมี ใบหน้า นะครับเป็นหลักฐานไว้ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านอ่ะไปนั่งเลยไอ้ นั่งไปนั่งพักก่อน เป็นคนทรงนี่แม่นว่าคนสุภาพอ่อนน้อมจังซี่แม่นบ่สุขุมจังซี่แม่นบ่ หรือว่าปกติกินเหล้าอยู่บ่เจ้า
ก็ กินก็ได้ครับบ่กินก็ได้ครับบ่เป็นหยัง
ฮะ
กินก็ได้ครับบ่กินก็ได้ครับ
มาแบบนิ่มนวลนะครับมามือแรกนะครับก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าครับ ขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับขอทุกท่านที่ติดตามผมที่เป็นกำลังใจผมให้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับเด้อผมก็ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทั้งประเทศและตลอดจนที่ทำมาหากินอยู่ทั่วโลกนะครับกับอีกหนึ่งชีวิตเรื่องราวของชีวิตครับเขาตกทุกข์ในยากเขาคงอยากจะมาเพิงผ้าเฮาครับกับกำลังใจผมก็มีให้เสมอนะครับอยู่ได้บ่อยู่บ่ได้ก็อีกเรื่องนึงอย่างน้อยๆทุ่งนาพื้นนี้นะครับก็เป็นทุ่งนาของการให้กำลังใจให้โอกาสอะไรให้กำลังใจคนครับก็ขออนุญาตถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีร่ำรวย